มีมุสลิมใหม่คนหนึ่งรับอิสลามไปก็ตั้งเกือบสองปีแล้วแต่ว่าห่างไกลผู้รู้เวลาชัยฏอนมันมาปั่นเนี่ยก็ก็คือจะจะไม่มีความรู้ที่จะโต้ตอบกลับไปได้คือหนักถึงขั้นว่า ไม่ละหมาดเพราะว่าอะไรวะเพราะไม่มีความคุชัวถามว่าทำไมไม่ละหมาดทำไมขาดละหมาดเฉยเลยบอกละหมาดแล้วไม่มีสมาธิช่วงนี้คิดเยอะคิดเรื่องดุนยาเยอะ ก็เลยละหมาดแล้วไม่มีสมาธิก็เลยเออใจมันเนี่ยใจไงใจมันไม่ได้อะ ก็เลย เดี๋ยวค่อยละหมาดก่อนค่อยว่ากันให้รอใจให้ใจได้ก่อนเห็นไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยไปเอาความสมบูรณ์ของจิตใจในขณะทำอิบาดะห์เป็นตัวชี้วัดเป็นเงื่อนไข ทั้งทั้งที่ไม่ใช่เงื่อนไขเลยแม้แต่น้อยเพราะ อามันอิบาดะห์เนี่ยสภาพจิตใจคนทำอิบาดะห์เนี่ยมีสภาพที่แตกต่างกันไปเหมือนระดับการถือศีลอดระดับคนละหมาดเนี่ยก็ไม่รู้ละหมาดก็ชี้แจงเยอะแยะจะมีระดับที่แตกต่างกันไปแต่ตัวการละหมาดเนี่ยถ้าเป็นฟัดดูก็คือฟัดดูขาดไม่ได้ต่อให้คุณละหมาดด้วย ร่างกายของคุณเนี่ย ละหมาดตามสุนนะท่านนบี อย่างถูกต้องกายเนี่ยให้ได้ละหมาดเอาขับเคลื่อนตัวเองร่างกายให้ไปสู่การละหมาดอันนี้จำเป็นเนี่ยแยกไม่ออกระหว่างความสมบูรณ์กับสิ่งสิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องทำโดยไม่พิจารณาแล้วว่าคุณจะทำแบบสมบูรณ์ขนาดไหนแต่คุณต้องทำถ้าทำให้ถูกต้องนะทำให้ซอใช้ได้นะต้องแยกว่าการกระทำหนึ่งเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องทำฟัดดูไหม จำเป็นไหมอัลลอฮ์บังคับให้ทำไหมถ้าบังคับต้องทำและทำให้ตรงตามสุนนะนบีให้ถูกอันนี้คือดูภายนอกนะส่วนใจเนี่ยไม่ใช่เงื่อนไขครับว่าใจจะสภาพสมบูรณ์ขนาดไหนไม่ใช่เงื่อนไขตัวต้องทำให้ถูกต้อง ต้องเอาตัวให้ไปทำอิบาดะห์และทำให้ซ้อให้ถูกด้วยแต่ชัยฏอนมันสลับไงมันเอาข้างในเป็นตัวตัดสิน ข้างนอกเข้าใจยังไปเอาความสมบูรณ์ของใจเนี่ยเป็นตัวตัดสินว่าถ้าใจเนี่ยทำแล้วไม่นิ่งไม่คุชั่วไม่สมบูรณ์ไม่ต้องทำเลยภายนอก อ่ะชัยฏอนมันฉลาดเห็นปะล่ะ มันรู้ไอ้ไอ้คนคนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก็คือให้มันคิดแบบนี้ไปเลยก็สุดท้ายไม่ได้ทำทีมงานแล้วก็โทรไปว่าทำไมไม่ละหมาดก็ได้เหตุผลมาเองก็งงเหมือนกัน งงเลย ฮะ ไม่ละหมาดเพราะไม่มีสมาธินะแต่มุสลิมใหม่อะมุสลิมเดิมไม่รู้มีหรือเปล่านะอย่างเงี้ยเอาความสมบูรณ์มาเป็นเงื่อนไขตกตรรกะข้อหนึ่งมีจะมีตรรกะวิบัติข้อหนึ่งเอาความสมบูรณ์มาเป็นเงื่อนไข